เมื่อไม่มีใครเชื่อ จงเป็นคนแรกที่เชื่อตัวเอง มีหลายช่วงของชีวิตที่เราก้าวออกไปพร้อมกับความฝัน แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมา คือเสียงที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ บางครั้งมาจากคนรอบตัว บางครั้งมาจากสังคม และบางครั้งก็มาจากเสียงเบาๆในใจเราเอง แต่หากคุณมองให้ลึกลงไป คุณจะพบความจริงข้อหนึ่งที่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ก่อนที่ใครสักคนจะเชื่อในสิ่งที่คุณทำได้ คุณต้องเป็นคนแรกที่เชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อ พลังที่มองไม่เห็น แต่สามารถสร้างได้ทุกสิ่ง ความเชื่อไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆที่อยู่ในหัว แต่มันคือพลังงานที่ขับเคลื่อนการกระทำทุกอย่างในชีวิตของเรา ลองสังเกตดูสิ คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง จะก้าวเดินแม้หนทางยังว่างเปล่า คนที่ไม่เชื่อในตัวเองจะหยุดอยู่ที่เดิม แม้มีโอกาสอยู่ตรงหน้า สิ่งที่แตกต่างไม่ใช่โอกาส แต่คือความเชื่อ ความเชื่อคือรากฐานที่มองไม่เห็น แต่สามารถสร้างต้นไม้แห่งความสำเร็จให้เติบโตได้หากคุณรดน้ำด้วยการลงมือทำและดูแลมันด้วยความอดทน เมื่อโลกไม่เข้าใจ คุณอาจเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณเล่าความฝันของคุณให้เพื่อนฟัง แต่เพื่อนหัวเราะ คุณบอกกับครอบครัวว่าคุณอยากทำสิ่งใหม่ๆ แต่สิ่งที่ได้ยินคือ อย่าเลย มันเสี่ยงเกินไป หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่มองว่าความคิดของคุณบ้าไปหน่อย ใช่ มันเจ็บ มันทำให้หัวใจเหมือนถูกกดทับ แต่คุณรู้ไหม มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวออกไปนอกกรอบที่คนส่วนใหญ่ยืนอยู่ ความฝันที่ใหญ่มักจะถูกมองว่าไร้สาระในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป และคุณพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องหันกลับมามองใหม่ เรื่องเล่าของคนที่เคยถูกปฏิเสธ โลกนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครเชื่อ วอลต์ ดิสนีย์เคยถูกบอกว่าเขาไม่มีจินตนาการ J.K. Rowling ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธนับ10ครั้งก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์จะกลายเป็นวรรณกรรมที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั่วโลก โทมัส เอดิสันถูกครูบอกว่าโง่เกินไปที่จะเรียนรู้ แต่สุดท้ายเขาก็สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลก ทุกคนล้วนมีจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยคำปฏิเสธ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดได้คือ การเป็นคนแรกที่เชื่อมั่นในตัวเองทำไมเราถึงต้องเชื่อตัวเองก่อน เพราะไม่มีใครรู้จักคุณเท่ากับตัวคุณเอง ไม่มีใครได้ยินเสียงของหัวใจคุณชัดเจนเท่าที่คุณได้ยิน และไม่มีใครจะเดินแทนคุณได้ตลอดทาง เมื่อคุณเลือกเชื่อตัวเอง คุณกำลังส่งสัญญาณออกไปว่า ฉันมีคุณค่า ฉันทำได้ และฉันจะไม่ยอมแพ้ นี่ไม่ใช่แค่การให้กำลังใจ แต่คือการสร้างกรอบความคิดใหม่ หรือ mindset ที่จะเป็นเสมือนแผ่นดินให้คุณยืน แม้โลกจะสั่นคลอนเพียงใด เสียงภายใน เสียงภายนอก ทุกวันเราต้องเผชิญกับสองเสียง เสียงภายนอกคือเสียงของครอบครัว เพื่อน สังคม เสียงภายในคือเสียงลึกๆในหัวใจที่บอกว่าฉันอยากลองดูสักครั้ง เสียงภายนอกอาจจะดังบางครั้งถึงขั้นกดทับจิตใจเรา แต่เสียงภายในแม้เบา แต่หากคุณเลือกฟัง มันจะเป็นแสงนำทางให้ก้าวเดิน จงเลือกฟังเสียงที่พาคุณไปข้างหน้า ไม่ใช่เสียงที่ฉุดคุณลง ความกลัวด่านแรกของความเชื่อ เมื่อคุณเริ่มเชื่อตัวเอง คุณจะพบศัตรูที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวถูกหัวเราะ กลัวว่าเราจะไม่ดีพอ แต่คุณรู้ไหม ความกลัวไม่เคยหายไปจริง ๆ มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ สิ่งที่คุณทำได้คือก้าวไปทั้งที่กลัว ทุกครั้งที่คุณก้าวไป ความกลัวจะเล็กลง และความเชื่อในตัวเองจะใหญ่ขึ้น วิธีสร้างความเชื่อในตัวเอง 1. เขียนเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษ เพราะเมื่อคุณเห็นมันชัดๆ มันจะไม่ใช่ความคิดลอยๆ ที่อยู่ในหัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเส้นทาง 2. พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำบวก จงเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองในวันที่โลกเงียบ 3. ลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ความเชื่อไม่ได้มาจากการนั่งคิด แต่มาจากการลงมือทำเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นหลักฐานว่าคุณทำได้ 4. อยู่ใกล้คนที่เชื่อในศักยภาพของคุณ หากไม่มีใครเชื่อ ก็จงอยู่ห่างจากพลังงานลบ และสร้างพื้นที่เล็กๆ ที่คุณสามารถเติบโตได้ ความเชื่อและพลังจักรวาล ในเชิงกฎแห่งแรงดึงดูด ความเชื่อคือแม่เหล็ก สิ่งที่คุณเชื่ออย่างลึกซึ้ง จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไร้ค่า คุณจะดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกไร้ค่า แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ คุณจะดึงดูดโอกาสและผู้คนที่พาคุณไปถึงจุดนั้น จักรวาลไม่ได้ตอบสนองตามสิ่งที่คุณพูด แต่ตอบสนองตามสิ่งที่คุณเชื่อจริง ๆ การอยู่คนเดียว การเป็นคนแรกที่เชื่อตัวเอง บางครั้งหมายถึงการต้องยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครบอกว่าคุณทำถูก และบางครั้งคุณอาจถูกหัวเราะเยาะ แต่จงจำไว้ว่า ความเงียบเหล่านั้นคือสนามทดสอบ ถ้าคุณผ่านช่วงที่ต้องเดินลำพังไปได้ คุณจะเข้มแข็งพอที่จะรับมือกับวันที่ความสำเร็จมาถึง เชื่อตัวเองในวันที่ล้มเหลว ความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้ถูกทดสอบในวันที่คุณชนะ แต่มันถูกทดสอบในวันที่คุณล้มเหลว เพราะตอนนั้นเสียงวิจารณ์จะดังขึ้น และคุณจะถูกถามซ้ำๆว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณยังยืนหยัดและบอกกับตัวเองว่า ฉันยังไม่จบ ฉันมีพลังจะลุกขึ้นใหม่ นั่นแหละคือความเชื่อที่แท้จริง เมื่อคุณเชื่อ โลกก็เริ่มเชื่อ ความเชื่อเป็นพลังที่ส่งต่อได้ เมื่อคุณเริ่มเชื่อตัวเองอย่างมั่นคง คุณจะสังเกตเห็นว่าผู้คนรอบตัวเริ่มมองคุณต่างออกไป คำพูดที่เคยเป็นการดูถูก อาจเปลี่ยนเป็นการชื่นชม และโอกาสที่เคยมองไม่เห็น เริ่มโผล่เข้ามา เพราะความเชื่อสร้างพลังงานที่ส่งออกไป และโลกก็สะท้อนพลังนั้นกลับมา ถ้าวันนี้คุณกำลังเผชิญกับเสียงรอบตัวที่บอกว่าทำไม่ได้ หรือแม้แต่เสียงในใจที่บอกว่าฉันไม่ดีพอ อยากให้คุณลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเชื่อตัวเอง พูดซ้ำอีกครั้ง ฉันเชื่อตัวเอง พูดจนกว่าคำเหล่านี้จะซึมลึกลงไปในหัวใจ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครสามารถเป็นกำลังใจให้คุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ทุกตึกสูงเริ่มต้นจากก้อนอิฐก้อนแรก ทุกเส้นทางไกลเริ่มต้นจากก้าวแรก และทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากความเชื่อแรกในหัวใจของใครบางคน ถ้าวันนี้คุณไม่มีใครเชื่อ อย่ากังวล เพราะคุณยังมีตัวเอง และเมื่อคุณเป็นคนแรกที่เชื่อในตัวเองแล้ว วันหนึ่ง โลกก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อในคุณเช่นกันจำไว้นะ เมื่อไม่มีใครเชื่อ จงเป็นคนแรกที่เชื่อตัวเอง เพราะความเชื่อนั้นจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยฝัน